Hello good evening สำหรับ Sunday ที่แสนจะสนุกสนานวันนี้นะครับ นี่กลับมาอีกครั้งสำหรับฝรั่งเศสไวน์นะจ๊ะ วินเทจ สองพันสิบห้า Chateau Fontestaud คราวแล้วกินไซส์ magnum ไป ค่อนข้างจะติดใจนะครับ ก็เลย จะลองพิสูจน์ดูอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเป็นขวดปกติเนี่ย รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ยังเป็น กาบาเน่โซวิยอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สไตล์ของไวน์จากเมด็อกเนี่ย ชัดเจนคือเป็น Red Ruby ที่เข้มมากนะครับ สีแดงทับทิมเข้มมากนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเปิดไว้ที่ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ อืม เพราะฉะนั้นกลิ่นเนี่ยหอมมากนะครับ เป็นอโรมามีกลิ่นดอกเหมือนดอกไม้อะหอมๆอยู่ ชัดเจนมากเลยนะครับ โอ้ ตัวนี้แบบคือคราวที่แล้วนี่เราติดใจมากนะฮะ ให้ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ถ้าจำไม่ผิดจะประมาณสัก สิบสามจุดห้า นะครับ กาบาเน่ไม่น่าเกินนี้ อ่ะ ลองดูนะครับอืม อืม คือถ้าสำหรับคนที่ชอบฝาดเนี่ย คือตัวนี้นี่เต็มเม็ดเลยนะครับ แทบจะไม่มี เคยได้เรียกว่ากลิ่นที่แบบเลี่ยนๆ หรือกลิ่นที่ออกแนวหนังสัตว์อยู่เลยนะครับ หอมมากครับ หอมจริงๆตัวนี้ น่าสนใจ